บอกให้เขาเท
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เทเหรอ เอาเลยเหรอ
ก็ได้
ได้ดี
Everyone say hey.
Hey.
เอามาใหม่ one two เอายังเอายังเอายัง
W B C one two three W B C
One two three W B C okay One two three.
ค้างไว้ก่อน
Again, again, again.
One more. One two three.
โอ้มีขาโอเคได้ยัง
วันนี้นะครับสภามวยโลกนะครับสภามวยโลกมวยไทยนะครับหรือ WBC และ WBC มวยไทยนะครับก็วันนี้เรามาบริจาคสิ่งของเพื่อช่วยเหลือผู้ประสบภัยในภาคใต้นะครับเนื่องจากสัปดาห์นี้เนี่ย WBC และ WBC มวยไทยเนี่ยได้มีการจัดประชุมประจำปีครับที่กรุงเทพแล้วก็ที่ข้างผมนี่คืออเล็กซานเดอร์ อูซิกนะครับแล้วก็ด้านซ้ายนี่โรเบโตดูรันครับเป็นแชมป์โลกนะครับคนปัจจุบันและเป็นแชมป์โลกในตำนานแล้วก็กรรมการบริหาร WBC เนี่ยได้มาที่นี่ครับเพื่อ แสดงน้ำใจนะครับให้กับคนไทยเรามีเรามีความ ตั้งใจที่จะช่วยเหลือผู้ประสบภัยในภาคใต้นะครับก็ตอนนี้เนี่ยก็มีการบริจาคสิ่งของที่จำเป็นครับซึ่งนอนนะครับยายาที่จำเป็นครับแล้วก็พวกผ้าผ้าอนามัยของผู้ใหญ่นะครับเพื่อให้ พี่น้องที่ประสบภัยทางภาคใต้เนี่ยได้รับการบรรเทาทุกข์ก็นี่ถือเป็น สิ่งเล็กๆน้อยๆครับที่ทางสภามวยโลกเนี่ยอยากจะช่วยเหลือประเทศไทยในฐานะที่เราเป็น มนุษยชนด้วยกันนะครับแล้วก็ WBC มวยไทยเนี่ยวันนี้มาทั้ง ผู้ที่มาประชุมมีทั้งหมอนะครับมีทั้ง เยาวชนแล้วก็ครอบครัวต่างๆที่มาเที่ยวเมืองไทยเราก็อยากจะแสดงไมตรีจิตที่ดีนะครับเพื่อเพื่อความสัมพันธ์กับกับ คนไทยและก็ประเทศสมาชิกทั้ง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบหก ประเทศทั่วโลกครับ
มามาเขียนชื่อพี่เขาก่อน เดี๋ยวพี่นับให้ฟังเขียนชื่อพี่เขาก่อน เสื้อเงินใช่ปะ